ที่ติดริมมูลนะคะ อ่า บรรยากาศ ริมมูลนะคะ ฝั่งตรงข้ามของเรา อ่า ก็จะเป็น อ่า บุญนิยมนะคะ ฝั่งของเราเนื้อที่ ห้าไร่ ห้าไร่ อ่า แปด แปดสิบหก ตารางวา อ่า ไม่ไกลเมืองค่ะ หมู่สิบสี่ เลยท่าทรายพร้อมชัยมาไม่ไกลค่ะ สวยๆค่ะ อ่า หน้ากว้าง อ่า หกสิบเมตรนะคะ สวยๆค่ะ ตอนนี้ อ่า แนวสันเขื่อนมาแล้วนะคะ ราคาขาย ไร่ละล้านห้านะคะ